สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับถึงคิวซีรีส์ Bloodride โดยที่ในตอนนี้จะเสนอตอนที่มีชื่อว่าผลงานสุดแย่ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของโอลิเวียที่ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอน พร้อมกับมาคัสแฟนหนุ่มของเธอ มีใครบางคนที่ส่งข้อความมาหามาคัสโอลิเวียจึงได้ถามมาคัสว่าใครส่งข้อความมาหาคุณ มาคัสก็เลยบอกเธอว่าแม่ของเขาเป็นคนส่งข้อความมา แม่ได้ฝากมาคัสมาบอกโอลิเวียว่าแม่อยากเจอเธอเหลือเกิน แต่ทว่าโอลิเวียก็ดูลังเลใจ เธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นต้อยต่ำและไม่ได้เหมาะสมกับมาคัส เธอกลัวว่าแม่ของมาคัสจะไม่ชอบขี้หน้าเธอ มาคัสที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยปลอบใจโอลิเวียว่า ยังไงแม่ก็ต้องชอบเธออยู่แล้ว มั่นใจตัวเองหน่อยสิเธอคือโอลิเวียนะ ที่หน้าอาคารที่มีผู้คนยืนต่อแถวเข้าเรียน มีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังยืนทอดสายตาไปที่ถนน ก่อนที่จะมีรถสปอร์ตคันหนึ่งขับเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นก็คือโอลิเวีย ชายหนุ่มคนนั้นได้พูดชมโอลิเวียว่ารถของคุณสวยดี ก่อนที่ทั้งสองคนจะทำความรู้จักกัน ที่ภายในคลาสเรียนผู้บรรยายสาวสวย ได้เล่าถึงประสบการณ์การเขียนนิยายของเธอที่ประสบความสำเร็จ เธอกวาดสายตาดูรอบๆจนสะดุดตากับโอลิเวีย ก่อนที่เธอจะบอกให้โอลิเวียช่วยแนะนำตัวเอง และเล่าเหตุการณ์ที่ให้ความรู้สึกว่าเหมือนตายทั้งเป็น โอลิเวียจึงได้เริ่มเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างเธอกับม้า ก่อนที่มันจะตายจากเธอไปและทำให้เธอเสียใจมาก ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้โอลิเวียรู้จักคำว่าตายทั้งเป็น ผู้บรรยายสาวจึงได้อธิบายต่อไปว่า การที่จะเขียนนิยายให้สมบูรณ์หรือประสบความสำเร็จนั้น พวกเราจำเป็นต้องให้ตัวละครรู้จักความเจ็บปวดสักบ้าง หากตัวละครที่เราแต่งขึ้นมาเหล่านั้นมีชีวิตที่ดีเกินไป มันจะทำให้ไม่มีอะไรที่คนดูจะต้องติดตาม ดังนั้นพวกเราทุกคนจะต้องทำให้ตัวละครรู้จักความเจ็บปวดสักบ้าง หลังจากนั้นโอลิเวียจะได้จดคำแนะนำของผู้บรรยายลงไป หลังจากที่จบคลาสเรียนแล้ว โอลิเวียได้เดินกลับออกมาพร้อมกับอเล็กคนที่เธอทำความรู้จักเมื่อสักครู่ อเล็กกล่าวชื่นชมเธอเกี่ยวกับเรื่องม้า ซึ่งโอลิเวียก็บอกอเล็กว่าเรื่องราวของคุณก็ดีไม่แพ้กัน พวกเขาพูดคุยกันอยู่สักพักก่อนที่จะขอตัวแยกกัน หลังจากนั้นโอลิเวียก็เดินทางกลับมาถึงห้องพัก ในขณะที่เธอกำลังจะเข้าห้อง จู่ๆโอลิเวียก็ได้ยินเสียงบทสนทนาจากเพื่อนของเธอ พวกนั้นได้นินทาโอลิเวียและหาว่าเธอเป็นหนูที่ตกถังข้าวสาร โอลิเวียนั้นนิสัยไม่ดีต้อยต่ำเกินไปและไม่คู่ควรกับมาคัส ซึ่งโอลิเวียเองก็ได้ยินทุกอย่างหมดแล้ว แต่นั่นยังไม่เท่ากับที่เพื่อนของเธอพูดออกมาว่า พวกเราควรจะกำจัดโอลิเวียไปให้พ้นทางซะ โอลิเวียที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้พยายามชิ่งหนีเอาตัวรอด ก่อนที่เพื่อนๆของเธอจะตะโกนเรียกเธอ และทักทายโอลิเวียตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกนั้นถามโอลิเวียว่าไปเรียนเกี่ยวกับการเขียนนิยายเป็นยังไงบ้าง โอลิเวียก็เลยแกล้งเล่นไปตามน้ำว่าเธอสนุกดี หลังจากนั้นพวกเพื่อนสาวก็ชักชวนโอลิเวียออกไปเที่ยวเล่นนอกเมือง โอลิเวียที่ได้ยินทุกอย่างหมดแล้วและรู้ดีว่า พวกนั้นมีแผนการที่จะฆ่าเธอ เธอเปลี่ยนสีหน้าแต่ก็ต้องแกล้งตอบตกลงไป ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเธออาจจะทำตัวมีพิรุธจนเพื่อนจับได้ หลังจากนั้นมาคัสก็เดินเข้ามาทักทายพวกเธอ มาคัสได้เบี่ยงเบนความสนใจไปจากกลุ่มเพื่อนสาวสักครู่ จนทำให้โอลิเวียอาศัยจังหวะนั้นรีบชิ่งหนีออกไป แต่ทว่าเธอกลับถูกมาคัสมาขวางเอาไว้และถามว่าจะไปไหน โอลิเวียก็เลยบอกมาคัสว่าเธอรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก เธออยากจะขอตัวออกไปสูดอากาศข้างนอกสักครู่ โอลิเวียจึงได้พยายามขอกุญแจรถคืนจากมาคัส แต่ก็ดูเหมือนว่ามาคัสพยายามเตะถ่วงเวลาเธอ ทันทีที่มาคัสส่งกุญแจกับโอลิเวีย เธอจึงได้ด่าว่าเขาและหาว่ามาคัสไปส่วนร่วมกับเพื่อนพวกนั้น ทั้งคู่ได้ทะเลาะกันเป็นการใหญ่และมาคัสพยายามรั้งตัวโอลิเวียเอาไว้ จนในที่สุดเพื่อนๆของโอลิเวียก็ตามออกมาทัน โอลิเวียที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้ใช้กุญแจ แทงเข้าไปที่ใบหน้าของมาคัสแล้ววิ่งหนีไป ซึ่งในระหว่างนั้นอเล็กก็ได้ขับรถผ่านทางมาพอดี โอลิเวียจึงได้ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเขา หลังจากนั้นเธอก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้อเล็กฟัง โอลิเวียได้บอกอเล็กว่า เพื่อนๆของเธอรวมหัวกับแฟนหนุ่มพยายามจะฆ่าเธอ อเล็กก็เลยบอกโอลิเวียว่าเรื่องใหญ่แบบนี้เธอต้องไปแจ้งตำรวจ อเล็กได้จัดการพาตัวโอลิเวียมาส่งสถานีตำรวจ โอลิเวียจึงได้กล่าวขอบคุณเขาแล้วเดินจากไป แต่ทว่าอเล็กนั้นก็ยังคงไม่ละสายตาไปจากเธอ ในระหว่างที่โอลิเวียกำลังรอแจ้งความ เธอก็ได้เหลือบไปเห็นว่าด้านนอกเพื่อนของเธอตามมาถึงสถานีตำรวจแล้ว โอลิเวียจึงได้ตัดสินใจรีบวิ่งหนีไป ในตอนนี้เพื่อนๆของเธอพยายามตามหาตัวโอลิเวียอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเห็นว่าโอลิเวียไม่ได้มาที่สถานีตำรวจ ทุกคนจึงได้พากันไปตามหาตัวเธอที่อื่นต่อไป ทันทีที่โอลิเวียเห็นว่าเพื่อนไปที่อื่นต่อแล้ว เธอจึงได้ตัดสินใจหนีต่อไป ก่อนที่เธอจะได้พบกับรถของอเล็กที่ยังคงจอดรอเธออยู่ โอลิเวียจึงได้ตัดสินใจวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากอเล็กอีกรอบ แต่ทว่าครั้งนี้เธอดันสะดุดล้มจนทำให้ข้าวของกระจัดกระจาย เธอจัดการเก็บกวาดข้าวของอย่างเร่งรีบจนกระทั่งพบว่านี่ไม่ใช่กระเป๋าของเธอ เธอน่าจะคว้ากระเป๋ามาผิดไปตอนที่ติดรถมากับอเล็ก โอลิเวียได้พบเข้ากับสคริปต์นิยายเรื่องหนึ่งของอเล็ก โดยที่เขาใช้ชื่อตัวเอกว่าโอลิเวีย เมื่อเปิดอ่านเรื่องราวข้างในโอลิเวียก็ต้องช็อกสุดขีด เพราะอเล็กนั้นได้เขียนเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอ ในตอนนี้โอลิเวียรับรู้แล้วว่า จริงๆ แล้วเรื่องราวชีวิตของเธอได้ถูกอเล็กขีดเขียนขึ้นมา เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะเอาคืนอเล็ก หลังจากนั้นโอลิเวียก็เดินไปหาที่นั่ง ก่อนที่เธอนั้นจะเริ่มขีดเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของอเล็ก โอลิเวียได้เขียนระบุไปว่าอเล็กเป็นนักแต่งนิยาย แต่เขาได้ประสบอุบัติเหตุจนทำให้นิ้วด้วนทั้ง10 นิ้ว เธอตั้งใจจะเขียนแบบนั้นเพื่อทำให้อเล็กไม่สามารถเขียนแก้เธอได้ จู่ๆนิ้วมือของอเล็กก็ดันกุดตามที่โอลิเวียเขียนเอาไว้ ก่อนที่เธอจะมาปรากฏตัวต่อหน้าเขาและชวนเขาพูดคุยด้วย อเล็กได้ยอมรับสารภาพว่า เขาเป็นคนขีดเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของโอลิเวีย เขารักเธอมากและอยากให้เธอมีชีวิตที่ดี เขาทำแบบนี้มาตลอดช่วงชีวิตของโอลิเวีย จนกระทั่งเขาได้รับคำแนะนำจากผู้บรรยายสาว ว่าคงไม่มีคนอ่านที่ไหนชอบชีวิตตัวเอกที่มันราบเรียบเกินไป เขาจึงพยายามใส่ความระทึกขวัญและเรื่องราวดราม่าให้เธอบ้างเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดจะมาลงเอยแบบนี้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกัน และให้สัญญากันว่าต่อจากนี้จะเขียนแต่เรื่องราวดีๆ หลังจากนั้นโอลิเวียจึงได้จัดการเขียนนิ้วคืนให้กับอเล็ก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็มาคุยกันต่อที่ร้านอาหาร พวกเขาได้ขอโทษซึ่งกันและกัน และรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อเล็กได้ถามโอลิเวียว่าแบบนี้มันมีด้วยหรอ การที่ใครคนใดคนหนึ่งสามารถแต่งเติมเรื่องราว หรือกำหนดชะตาชีวิตของอีกคนหนึ่งได้ ในโลกของความเป็นจริงมันไม่น่าจะมี เว้นเสียแต่ว่าพวกเราทั้งคู่จะเป็นตัวละคร ที่ถูกขีดเขียนเรื่องราวโดยใครสักคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเรื่อง ทันทีที่โอลิเวียได้ยินแบบนั้น เธอก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น เธอสังเกตเห็นดาบที่แสดงโชว์ภายในร้าน มีหนึ่งอันได้หายออกไปจากแท่นโชว์ ก่อนที่เธอจะหันมาเห็นใครบางคนที่ใช้ดาบแทงอเล็กจนขาดใจตาย เมื่อโอลิเวียตั้งใจมองดีๆ เธอก็พบว่าเขาคนนั้นคือมาคัส มาคัสได้บอกกับโอลิเวียว่า เธอมันก็ชั่วไม่ต่างจากที่เพื่อนของเธอบอกเอาไว้ แอบมาพอดรักกันที่นี่คิดว่าฉันจะไม่รู้หรือไง โอลิเวียที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกมาคัสว่าคุณกำลังเข้าใจผิด เธอพยายามวิงวอนขอความเมตตาจากมาคัสว่าอย่าทำร้ายเธอ มาคัสจะได้หันไปถามแม่ของเขาว่าจะเอายังไงกับเธอดี ก่อนที่ภาพความจริงจะเฉลยว่าแท้ที่จริงแล้วแม่ของมาคัสก็คือผู้บรรยายสาว ผู้บรรยายสาวได้หัวเราะออกมาและบอกให้มาคัสลงมือฆ่าเธอซะ มาคัสจึงได้จัดการลงมือแทงโอลิเวีย ก่อนที่ภาพความจริงจะเฉลยว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงการแต่งนิยาย ของนักเขียนนวนิยายชื่อดังที่มีชื่อว่าแอนลิเซ่ เธอใช้แรงผลักดันและความรู้สึกชิงชังในตัวลูกสะใภ้เอามาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายของเธอ วันนี้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอจะกลับบ้าน สามีจึงได้ชักชวนอลิเซ่ไปทำอาหารร่วมกัน ไม่นานหลังจากนั้นเสียงออดประตูบ้านก็ได้ดังขึ้น มาคัสที่เดินทางกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่พร้อมกับโอลิเวีย ทันทีที่โอลิเวียได้เห็นแม่ของมาคัสเธอก็เดินเข้าไปทักทายทันที เธอรู้ดีว่าแม่ของมาคัสไม่ชอบขี้หน้าเธอสักเท่าไหร่ เธอจึงได้พูดกับแม่ว่าไม่รังเกียจหนูใช่ไหมคะที่หนูมาทานอาหารด้วย แอลิเซ่จึงได้บอกโอลิเวียไปว่าเธอไม่รังเกียจ ก่อนที่ทั้งสองคนจะกอดกันฉันแม่ลูก สักพักหนึ่งโอลิเวียก็ถอยหลังและทรุดตัวลงไป เป็นเพราะว่าเธอถูกอลิเซ่แทงเข้าที่สีข้าง มาคัสกับพ่อที่ได้เห็นแบบนั้นก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ เขารีบเข้าไปประคองแฟนสาวเพื่อพาตัวเธอไปส่งโรงพยาบาล แต่ท้ายที่สุดแล้วโอลิเวียก็ขาดใจตายต่อหน้าต่อตาของเขา มาคัสหันไปมองหน้าแม่แล้วถามแม่ว่าแม่ทำบ้าอะไรเนี่ย อลิเซ่จะได้ยิ้มออกมาและบอกว่า เชื่อแม่สิลูกแม่แก้ไขสถานการณ์ได้ หลังจากนั้นแอลิเซ่ก็เดินกลับมาที่โน้ตบุ๊กที่เธอเขียนนิยาย เธอพยายามลบตอนจบที่เขียนว่าโอลิเวียต้องตายออก แต่หลังจากที่เธอลบไปแล้วโอลิเวียก็ไม่ยอมฟื้นคืนชีพขึ้นมา โอลิเวียนอนตายอยู่ภายในบ้านของอลิเซ่ เพราะนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่นิยายที่อลิเซ่แต่งขึ้นมา ก็เป็นอันจบตอนนี้ครับ บอกได้เลยครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งตอนที่พีคโคตรๆตัวหนังมีการหักมุมสลับกันไปสลับกันมา และหลอกให้คนดูสับสนได้หลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่ตัวหนังจะมาเฉลยว่า เรื่องราวความซวยในชีวิตทั้งหมดของโอลิเวียนั้น เป็นเพราะว่าอเล็กนั้นเป็นคนขีดเขียนมันขึ้นมา ก่อนที่ตัวหนังจะมาเฉลยความจริงอีกทีนึงว่า จริง ๆ แล้วพวกเขาทั้งคู่เป็นเพียงแค่ตัวละครที่ถูกแต่งขึ้น จากฝีมือของนักเขียนนวนิยายรุ่นเก่าอย่างแอลิเซ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความจงเกลียดจงชังลูกสะใภ้ของตัวเอง เธออินจัดกับเรื่องราวของมันจนถึงขั้นเสียสติไป เธออยากให้โอลิเวียตายตายไปให้พ้นจากชีวิตของเธอ จนถึงขนาดลงมือแทงโอลิเวียที่บ้านของตัวเอง หลังจากนั้นแอลิเซ่ก็พยายามกลับไปแก้ไขเรื่องราวที่เธอเขียนขึ้นมา ซึ่งแน่นอนครับว่านี่เป็นโลกความจริง และแอลิเซ่นั้นไม่มีทางชุบชีวิตโอลิเวียขึ้นมาได้ นี่ถ้าตอนสุดท้ายตัวหนังมาเฉลยซ้ำว่า จริง ๆ แล้วอลิเซ่เป็นตัวละครที่ถูกโอลิเวียแต่งขึ้นมา เพื่อให้แม่ผัวได้รับบทเรียนอย่างสาสม มันก็จะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าโคตรจะพีคก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง Bloodline ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้และอยากดูต่อก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่าง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าบ๊ายบายครับ